คุณเคยลองฟังเสียงนาฬิกาเดินไหมครับ ติ๊ก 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 ตอนเราเป็นหนุ่มสาว เสียงนี้คือเสียงแห่งความเร่งรีบ คือเสียงที่บอกว่าเราต้องวิ่งให้เร็วขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ในวันที่ผมนอนมองเพดานสีขาวในโรงพยาบาล เสียงนาฬิกาเรือนเดิมนี้กลับกลายเป็นเสียงที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันกำลังบอกว่า เวลาของคุณหมดลงแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผมเสียดายที่สุด ที่ผมอยากจะบอกคุณในวันที่คุณยังมีแรงหายใจ สวัสดีครับ เพื่อนผู้เดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวชีวิตที่ไม่ได้ถูกเขียนด้วยน้ำหมึก แต่ถูกเขียนด้วยน้ำตาแห่งความเสียดาย วันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะผู้ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มาในฐานะเศรษฐีหรือคนเก่งกล้าสามารถอะไร ผมมาในฐานะชายชราคนหนึ่ง ที่เพิ่งจะตาสว่างในวันที่ดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ผมทำได้ดีถึงวันที่ผมอายุ ยี่สิบห้า ผมมีเรี่ยวแรงมหาศาล ผมมองโลกใบนี้เป็นสนามเด็กเล่น ผมคิดเสมอว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยทำ หรือรอให้รวยก่อนเดี๋ยวค่อยมีความสุข เราทุกคนมักจะหลงคิดว่าชีวิตคือสิ่งที่เป็นอนันต์ เราใช้ร่างกายเหมือนเครื่องจักร ใช้เวลาเหมือนเศรษฐีที่โปรยเงินเล่น โดยไม่รู้เลยว่าทุกวินาทีที่ผ่านไป มันคือเหรียญทองคำที่หล่นหายไปในแม่น้ำ และไม่มีวันงมกลับคืนมาได้ วันนี้ผมนอนอยู่บนเตียงคนไข้ ร่างกายที่เคยแข็งแรง ตอนนี้แค่จะยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม มือยังสั่นเทา สายตาที่เคยมองเห็นเป้าหมายชัดเจน ตอนนี้กลับพร่ามัว แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดกลับเป็นภาพในอดีต ภาพของสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ มันชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งที่ผมทำสำเร็จเสียอีก ผมมีเงินในบัญชีมากมายครับ พอที่จะซื้อเตียงที่แพงที่สุด จ้างหมอที่เก่งที่สุด แต่ผมเพิ่งรู้ความจริงข้อหนึ่งที่เจ็บปวดที่สุด เงินซื้อนาฬิกาหรูได้เป็นร้อยเรือน แต่ซื้อเวลาเมื่อวานกลับมาไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว คุณผู้ฟังครับ ถ้าวันนี้คุณยังมีแรงลุกจากที่นอน ยังมีแรงเดินไปทำงาน ยังมีแรงหัวเราะ ผมอยากให้คุณฟังเรื่องราวของผมให้จบ เพราะผมไม่อยากให้คุณต้องมานอนมองเพดาน แล้วร้องไห้เงียบๆแบบผม ผมได้สรุปความเสียใจออกมาเป็นห้าข้อ ห้าเรื่องที่ผมอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขมากที่สุด เราจะค่อยๆเปิดบันทึกหน้าแรกไปด้วยกัน บันทึกที่เปื้อนคราบน้ำตาแห่งความทะเยอทะยาน เรื่องของการทำงานหนักจนลืมเป็นคน เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องต่อไปนี้อาจจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนชีวิตของคุณอยู่ในขณะนี้ก็ได้ ติดตามต่อในตอนหน้าครับ จากเสียงนาฬิกาในห้องพักฟื้น มันพาผมย้อนกลับไปสู่วัยหนุ่ม ช่วงเวลาที่ผมอุทิศวิญญาณให้กับสิ่งที่เรียกว่างาน ความเสียดายข้อที่หนึ่ง ผมเสียดายที่ผมทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาใช้ชีวิต ฟังดูคุ้นๆไหมครับ ประโยคคลาสสิกที่ใครๆก็พูดกัน แต่เชื่อเถอะครับว่าคุณจะไม่เข้าใจความเจ็บปวดของมันจริงๆ จนกว่าคุณจะเกษียณ หรือจนกว่าร่างกายจะประท้วงคุณ ผมจำได้ว่าตอนอายุสามสิบ ผมบ้างานมาก ผมเข้าออฟฟิศคนแรก กลับคนสุดท้าย ผมภูมิใจกับตำแหน่งพนักงานดีเด่น ผมเสพติดคำชื่นชมของหัวหน้า ผมหลงไหลตัวเลขโบนัสปลายปี ผมบอกตัวเองเสมอว่า อดทนหน่อยนะ ยอมลำบากวันนี้เพื่อสบายวันหน้า ผมยอมพลาดงานวันเกิดลูก ยอมผิดนัดทานข้าวกับภรรยา ยอมยกเลิกทริปเที่ยวกับเพื่อนฝูง เพียงเพราะมีประชุมด่วน หรือมีงานที่ต้องแก้ ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำเพื่อครอบครัว ผมคิดว่าการหาเงินมาให้พวกเขาเยอะๆ คือการแสดงความรักที่ดีที่สุด แต่คุณรู้ไหมครับ ในวันที่ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหาร นั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ในห้องแอร์เย็นเฉียบ ผมกลับพบว่าความสำเร็จมันช่างหนาวเหน็บ ผมมีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ แต่บ้านนั้นเงียบเหงา เพราะลูกๆโตจนไม่อยากคุยกับพ่อแล้ว ภรรยาของผมชินชากับการอยู่คนเดียว ผมกอดเก้าอี้ตำแหน่งแน่น แต่ผมไม่เคยกอดคนที่ผมรักเลย วันนี้ใบประกาศเกียรติคุณ โล่รางวัล หรือยอดขายทะลุเป้าที่ผมเคยภูมิใจ มันวางกองอยู่มุมห้อง ฝุ่นจับเครอะ ไม่มีใครสนใจมันแม้แต่คนเดียว แม้แต่ตัวผมเอง ในวาระสุดท้ายของชีวิต พยาบาลไม่ได้ถามว่าผมเคยเป็นผู้จัดการฝ่ายไหน หมอไม่ได้สนใจว่าผมเคยทำกำไรให้บริษัทเท่าไหร่ พวกเขาถามแค่ว่า ญาติจะมาเยี่ยมกี่โมง คำถามนั้นมันแทงใจดำผมเหลือเกินครับ ผมเพิ่งรู้ว่า งานคือลูกแก้ววายาที่เราต้องประคอง แต่มันตกแตกแล้วยังหาใหม่ได้ แต่ครอบครัว สุขภาพและเวลา คือลูกแก้วเจียระไน ถ้าตกแล้วแตกเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยน ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วคุณกำลังนั่งทำงานจนดึกดื่นลืมวันลืมคืน ผมขอร้องครับ กลับบ้านเถอะ กลับไปกอดลูก กลับไปกินข้าวกับแฟน หรือแค่นั่งเฉยๆมองดูพระอาทิตย์ตกดินบ้าง อย่ารอให้ถึงวันที่วันหน้ามาถึง เพราะบางคนวันหน้าที่ว่านั้นอาจไม่มีอยู่จริง และความเสียดายของผมยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะการบ้างานมันทำให้ผมพลาดสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งของชีวิตไปด้วย สิ่งที่เรียกว่าการออกเดินทาง ติดตามต่อในตอนที่สามครับ
เมื่อผมวางมือจากงาน ผมหันไปมองที่ตู้เก็บรองเท้า ผมเห็นรองเท้าเดินป่าคู่หนึ่งที่ซื้อมาเมื่อยี่สิบปีก่อน มันยังใหม่อยู่เลยครับ เพราะผมไม่เคยได้ใส่มันออกไปไหนเลย ความเสียดายข้อที่สอง ผมเสียดายที่ไม่ได้ออกไปเที่ยว ไม่ได้ไปเปิดหูเปิดตาในตอนที่แข้งขายังดี ตอนหนุ่มๆผมมีความฝันครับ ผมอยากไปปีนภูกระดึง ผมอยากดำน้ำดูปะการัง ผมอยากนั่งรถไฟไปเชียงใหม่แบบไม่มีแผนการ แต่ทุกครั้งที่วางแผน คำว่าเดี๋ยวก่อนก็เข้ามาขวาง เดี๋ยวรอก่อนนะ งานยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอก่อนนะ เก็บเงินอีกนิด เดี๋ยวรอก่อนนะ รอเกษียณแล้วค่อยไปทีเดียว แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ ผมเกษียณแล้ว ผมมีเงินเก็บก้อนโตพอที่จะเที่ยวรอบโลกได้ แต่เข่าของผมเสื่อมจนแค่เดินไปเข้าห้องน้ำยังลำบาก หลังของผมปวดร้าวทุกครั้งที่นั่งนานๆ สายตาของผมฝ้าฟางจนมองความสวยงามของทิวทัศน์ไม่ชัดเจนอีกต่อไป ผมมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินชั้นธุรกิจ แต่ร่างกายผมนั่งเครื่องบินนานๆไม่ไหวแล้ว ผมมีเงินจองรีสอร์ทหรูบนยอดเขา แต่ปอดของผมรับอากาศเบาบางไม่ได้แล้ว ความฝันที่จะพิชิตยอดเขา กลายเป็นแค่ภาพฝันที่พังทลายลงตรงหน้า คุณผู้ฟังครับ โลกใบนี้กว้างใหญ่และสวยงามเกินกว่าจะมองผ่านหน้าจอมือถือ ประสบการณ์ลมที่ประทะหน้า กลิ่นดินหลังฝนตก รสชาติอาหารแปลกถิ่น สิ่งเหล่านี้คืออาหารของจิตวิญญาณ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งเรื่องการเดินทางเลยครับ ถ้าคุณอยากไปทะเล ไปเลยครับในวันหยุดนี้ ถ้าคุณอยากขึ้นเขา จองตั๋วเลยครับ อย่ารอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความพร้อมที่สมบูรณ์แบบไม่มีจริง มีแต่เวลาที่ลดน้อยลงทุกวัน รองเท้าเดินป่าคู่เก่าของผม มันกำลังร้องไห้ครับ มันถูกสร้างมาเพื่อเปื้อนโคลน เพื่อเหยียบหิน เพื่อพาเจ้าของไปดูโลกกว้าง แต่มันกลับต้องตายด้านอยู่ในตู้เก็บของที่มืดมิด อย่าให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนรองเท้าคู่นั้นของผมเลยครับ ใช้มันให้คุ้ม ใช้ร่างกายของคุณให้คุ้มค่า ก่อนที่เครื่องยนต์แห่งชีวิตจะพังทลายลง แต่เรื่องที่น่าเศร้ายิ่งกว่าการไม่ได้ไปเที่ยว คือการที่ผมไม่ได้พูดบางคำกับคนสำคัญที่สุดในชีวิต เรื่องนี้บีบหัวใจผมที่สุด จะเป็นเรื่องอะไร ติดตามต่อในตอนที่สี่ครับ
ในขณะที่ผมนอนนึกถึงสถานที่ต่างๆที่ไม่ได้ไป ภาพใบหน้าของบุคคลสองคนก็ลอยเข้ามาในความทรงจำ ใบหน้าที่มีรอยยิ้มอบอุ่นที่สุดในโลก แต่ผมกลับมองข้ามมันไป ความเสียดายข้อที่สาม ผมเสียดายที่ไม่ได้บอกรัก และไม่ได้ดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้ นี่คือแผลในใจที่ลึกที่สุด กลัดหนองที่สุด และไม่มีวันรักษาหายครับ ตอนผมวัยรุ่น ผมรำคาญเสียงบ่นของแม่ ผมเบื่อความเข้มงวดของพ่อ ผมอยากจะรีบรีบโต รีบรีบเรียนจบ เพื่อจะย้ายออกจากบ้านไปให้พ้นพ้น พอผมเริ่มทำงาน มีครอบครัวของตัวเอง ผมก็ยุ่งจนลืมท่านไปเลย ผมโทรหาท่านแค่เดือนละครั้ง ถามคำถามเดิมๆ สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง เงินพอใช้ไหม แล้วก็รีบวางสาย เพราะต้องไปทำงานต่อ ผมคิดเอาเองว่าการส่งเงินให้ท่านใช้ทุกเดือน คือการทดแทนบุญคุณที่เพียงพอแล้ว ผมจ้างพยาบาลพิเศษไปดูแลท่าน เพราะผมไม่มีเวลา ผมซื้อทีวีจอใหญ่ให้ท่านดูแก้เหงา ทั้งที่จริงๆแล้ว ท่านไม่ได้อยากดูทีวี ท่านอยากดูหน้าลูกชายต่างหาก วันที่แม่ผมป่วยหนัก ผมกำลังติดประชุมสำคัญ ผมบอกหมอว่าเดี๋ยวประชุมเสร็จจะรีบไป แต่ผมไปไม่ทันครับ ท่านจากไปโดยที่ไม่ได้ยินเสียงลูกชาย ท่านจากไปอย่างโดดเดี่ยวในห้อง ไอ ซี ยู วินาทีที่ผมไปถึงแล้วเห็นผ้าคลุมหน้าท่าน โลกทั้งใบของผมถล่มลงมา ผมตะโกนเรียกท่าน ผมกอดร่างที่ไร้วิญญาณ ผมพร่ำบอกคำว่ารักเป็นพันๆครั้ง แต่ท่านไม่ได้ยินแล้วครับ คำว่ารักของผมมันไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว เมื่อพูดกับร่างที่ไร้ลมหายใจ คุณผู้ฟังครับ พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน ท่านรอเราเสมอ ไม่ว่าเราจะผิดหวัง จะล้มเหลว หรือจะเลวร้ายแค่ไหน อย่าอายที่จะกอดท่าน อย่ารำคาญที่จะฟังท่านเล่าเรื่องเดิมๆ อย่าอ้างว่าไม่มีเวลา เพราะวันหนึ่ง เวลานั้นจะหมดลงจริง อาหารมื้อที่อร่อยที่สุดไม่ใช่อาหารเหลาที่ไหน แต่คือน้ำพริกถ้วยเก่าฝีมือแม่ เสียงที่ไพเราะที่สุดไม่ใช่เสียงเพลง แต่คือเสียงบ่นด้วยความเป็นห่วงของพ่อ กลับไปหาท่านเถอะครับ ในขณะที่ท่านยังจำหน้าคุณได้ ในขณะที่ท่านยังเคี้ยวข้าวไหว อย่าให้ความกตัญญูเป็นเพียงแค่พวงมาลัยดอกมะลิที่วางไว้หน้าโลงศพเลยครับ นอกจากเรื่องครอบครัวแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเสียดาย คือการที่ผมไม่เป็นตัวเอง ผมมัวแต่ใส่หน้ากากเพื่อคนอื่น จนลืมไปว่าหน้าจริงของผมเป็นอย่างไร ติดตามต่อในตอนที่ห้าครับ
หลังจากผ่านเรื่องราวความเศร้าของครอบครัว ผมเริ่มกลับมาสำรวจตัวเองในกระจก ผมเห็นชายแก่คนหนึ่ง ที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมา พยายามทำตัวให้ถูกใจคนทั้งโลก ยกเว้นตัวเขาเอง ข้อเสียดายข้อที่สี่ ผมเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่มัวไปใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น สังคมเรามันเต็มไปด้วยกรอบครับ เราถูกสอนมาว่าต้องเรียนเก่งๆ ต้องเป็นหมอ เป็นวิศวกร ต้องแต่งงานตอนอายุเท่านี้ ต้องมีบ้านมีรถยี่ห้อนี้ ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ผมเองก็ตกอยู่ในกับดักนั้นครับ ผมเรียนบัญชี ทั้งที่ผมชอบวาดรูป เพราะพ่อบอกว่าศิลปินมันไส้แห้ง ผมแต่งงานกับคนที่แม่เรียกให้ เพราะดูเหมาะสมกันทางฐานะ ทั้งที่หัวใจผมไม่ได้เต้นแรงกับเธอ ผมซื้อรถหรูราคาแพง ทั้งที่ผมชอบขี่จักรยาน เพื่อให้ลูกน้องเกรงขาม เพื่อให้เพื่อนร่วมรุ่นไม่อิจฉา ผมใช้ชีวิตเหมือนนักแสดงละครเวทีที่ต้องเล่นตามบทที่สังคมเขียนให้ ผมยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ ผมตอบตกลงทั้งที่อยากปฏิเสธ ผมพยายามเป็นคนดีในสายตาคนอื่น จนกระทั่งวันนี้ วันที่ม่านการแสดงกำลังจะปิดลง ผมเพิ่งถามตัวเองว่า แล้วความสุขจริงๆของข้ามันอยู่ที่ไหน รูปวาดที่ผมอยากวาด กระดาษยังขาวสะอาด ชีวิตอิสระที่ผมอยากมี ถูกขังไว้ในกรงขังที่ชื่อว่าหน้าตาทางสังคม คุณผู้ฟังครับ ชีวิตนี้เป็นของคุณนะครับ ไม่ใช่ของพ่อแม่ ไม่ใช่ของเจ้านาย ไม่ใช่ของป้าข้างบ้าน อย่าให้เสียงวิจารณ์ของคนอื่น ดังกลบเสียงหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณอยากเป็นนักดนตรี จงเล่นดนตรี ถ้าคุณไม่อยากแต่งงาน จงมีความสุขกับความโสด ถ้าคุณไม่อยากเป็นเศรษฐี จงพอใจกับความเรียบง่าย ไม่มีใครมานอนเจ็บแทนคุณในโรงพยาบาล ไม่มีใครมาตายแทนคุณ ดังนั้นอย่าให้ใครมาใช้ชีวิตแทนคุณ จงกล้าที่จะเป็นตัวเอง แม้ว่ามันจะแปลกแยก แม้ว่ามันจะไม่เท่ในสายตาใคร แต่ขอให้มันเท่ในหัวใจคุณก็พอ
ถอดหน้ากากออกเถอะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ของความเป็นอิสระก่อนที่ลมหายใจจะหมดลง และเมื่อเราเป็นตัวเองแล้ว สิ่งที่สำคัญต่อมาคือ คนรอบข้างที่ยอมรับในตัวตนของเรา เพื่อนแท้ ผมเสียดายที่ผมปล่อยมือพวกเขาไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อในตอนที่หกครับ เมื่อผมถอดหน้ากากทางสังคมออก ผมพบว่ารอบกายผมตอนนี้ว่างเปล่าเหลือเกิน คนที่ห้อมล้อมผมตอนมีอำนาจ หายหัวไปหมดในวันที่ผมหมดอำนาจ ความเสียดายข้อที่ห้า ผมเสียดายที่ปล่อยให้เพื่อนดีๆ หลุดลอยไปจากชีวิต ตอนหนุ่มๆ เรามีเพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เพื่อนเรียน หัวเราะดังลั่นด้วยกัน กอดคอกันร้องไห้ แต่พอเราเข้าสู่วัยทำงาน เราเริ่มยุ่ง เราเริ่มมีสังคมใหม่ สังคมแห่งผลประโยชน์ เราเริ่มมองว่าเพื่อนเก่าสมัยมัธยม มันคุยคนละภาษากับเราแล้ว มันไม่ช่วยเรื่องธุรกิจของเรา เราก็เลยค่อยๆห่างออกมา ห่างออกมา ผมเองก็เป็นแบบนั้นครับ ผมมัวแต่ไปสังสรรค์กับลูกค้า ไปตีกอล์ฟกับหุ้นส่วน เพราะคิดว่านั่นคือ connection ที่จะพาผมไปสู่ความร่ำรวย เมื่อเพื่อนเก่าโทรมาชวนกินข้าว ผมมักจะบอกว่าไม่ว่าง เมื่อมีงานเลี้ยงรุ่น ผมมักจะบอกว่าติดธุระ จนกระทั่งวันหนึ่ง โทรศัพท์ของผมก็เงียบสนิท ไม่มีใครโทรมาชวนอีกแล้ว ในวันที่ผมนอนป่วย คนที่ถือกระเช้าแพงๆมาเยี่ยมผม คือลูกน้องที่มาตามมารยาท แต่คนที่ผมอยากเจอที่สุด คือไอ้เกลอเก่า ที่เคยนั่งกินมาม่าด้วยกัน ที่เคยโดดเรียนด้วยกัน คนที่รักผมในวันที่ผมไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้บางคนก็ตายจากไปแล้ว บางคนก็เลิกคบผมไปแล้ว เพราะความหยิ่งยโสของผมเอง ความเหงาในวัยชรา มันหนาวเหน็บกว่าขั้วโลกนะครับ เงินซื้อเพื่อนกินได้เป็นร้อย แต่ซื้อเพื่อนตายไม่ได้แม้แต่คนเดียว มิตรภาพต้องใช้เวลาและความใส่ใจในการดูแลรักษาครับ เหมือนต้นไม้ ถ้าไม่รดน้ำมันก็แห้งตาย ถ้าคุณยังมีเพื่อนเก่าที่ยังคบหากันอยู่ รักษาเขาไว้ให้ดีนะครับ โทรหาพวกเขาบ้าง นัดเจอกันบ้าง แม้จะไม่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่มันมีผลกำไรทางจิตใจมหาศาล ในวันที่คุณล้มลง คนที่จะช่วยพยุงคุณ ไม่ใช่คนที่คุณแลกนามบัตรด้วย แต่เป็นคนที่คุณเคยแลกใจด้วยต่างหาก ผ่านไปแล้วห้าข้อแห่งความเสียดาย ตอนนี้ผมจะรวบรวมเศษซากความรู้สึกเหล่านี้ มากลั่นกรองเป็นบทเรียนสำคัญ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เดินซ้ำรอยเท้าของผม ติดตามต่อในตอนที่เจ็ดครับ เราเดินทางมาผ่านห้าเรื่องราวความเจ็บปวดของผมแล้วนะครับ จากตอนที่แล้ว ทำงานหนัก ไม่ได้เที่ยว ไม่ดูแลพ่อแม่ ไม่เป็นตัวเอง และทิ้งเพื่อน ทั้งหมดนี้เมื่อมารวมกัน มันคือบัญชีชีวิตที่ขาดทุนย่อยยับ ผมลองมานั่งทบทวนดู ชีวิตคนเราเหมือนการทำบัญชีครับ มีฝั่งรายรับและรายจ่าย ตลอดชีวิตผมมุ่งแต่หารายรับที่เป็นตัวเงิน บ้าน รถ ที่ดิน แต่ผมละเลยรายจ่ายที่เป็นต้นทุนชีวิต สุขภาพ เวลา ความสัมพันธ์ ความสุข ผลลัพธ์คือ ตอนนี้ผมมีสินทรัพย์มหาศาล แต่กำไรชีวิตของผมติดลบ คุณผู้ฟังครับ ความเสียดายมันเป็นยาพิษที่ไม่มีล้างพิษ มันจะกัดกินใจคุณไปเรื่อยๆ จนวินาทีสุดท้าย คุณลองถามตัวเองตอนนี้ดูสิครับว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ตื่นขึ้นมา อะไรคือสิ่งที่คุณจะห่วงหน้าพะวงหลังที่สุด อะไรคือคำพูดที่คุณเก็บไว้ในปากแต่ยังไม่ได้พูด ใครคือคนแรกที่คุณอยากจะขอโทษ อย่ารอให้คำตอบเหล่านี้มาชัดเจนในวันที่สายเกินไปแบบผม ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ การอยู่เหมือนตายทั้งเป็นต่างหากที่น่ากลัว การมีชีวิตอยู่โดยไร้ความหมาย ไร้ความรัก ไร้ความทรงจำดีๆ นั่นแหละคือนรกบนดิน ผมไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตของผมได้ แต่ผมสามารถใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของผม เป็นป้ายบอกทางให้กับพวกคุณได้ อย่ามองดูผมด้วยความสงสาร แต่จงมองดูผมเป็นอุทาหรณ์ จงดูรอยเหี่ยวย่นบนหน้าผม เป็นแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ที่ชื่อว่าการเห็นคุณค่าของปัจจุบัน แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไร ในวันที่เรายังหนุ่มยังสาว หรือในวันที่เราเพิ่งเริ่มรู้ตัว มันไม่สายเกินไปใช่ไหมครับ คำตอบรออยู่ในตอนที่แปด ผมมีคัมภีร์การใช้ชีวิตฉบับเร่งรัดมามอบให้คุณ
จากความเสียใจในอดีตสู่ความหวังในอนาคตของพวกคุณ วันนี้ผมขอส่งต่อไม้ผลัดแห่งชีวิตให้กับคนรุ่นหลัง ถึงคนหนุ่มสาวและทุกคนที่ยังมีแรงหายใจ ผมขอฝากคาถาชีวิตไว้สามข้อ เพื่อให้คุณไม่ต้องมานั่งอัดพอดแคสต์เล่าเรื่องเศร้าๆแบบผมในอนาคต ข้อที่หนึ่ง สมดุลคือกุญแจ งานสำคัญครับ เงินก็สำคัญ ผมไม่เถียง แต่ชีวิตมีหลายด้านเหมือนลูกเต๋า แบ่งเวลาให้งานแปดชั่วโมง ให้การนอนแปดชั่วโมง และอีกแปดชั่วโมง ให้กับการใช้ชีวิต ใช้มันไปกับการกินของอร่อย การคุยกับคนรัก การดูแลร่างกาย อย่าให้ด้านใดด้านหนึ่ง กินเวลาด้านอื่นจนหมด ข้อที่สอง ทำทันที เลิกพูดคำว่าเดี๋ยว อยากบอกรักบอกเลย อยากขอโทษขอโทษเลย อยากกอดกอดเลย ความตายไม่เคยส่งใบแจ้งหนี้ล่วงหน้า มันมาเคาะประตูบ้านเราได้ทุกเมื่อ ทำทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้าย ไม่ใช่ให้ใช้ชีวิตประมาท แต่ให้ใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่า ข้อที่สาม สะสมความทรงจำแทนสะสมสิ่งของ ตอนผมตาย ผมเอาบ้านเอารถไปไม่ได้ แต่ความทรงจำตอนที่ผมหัวเราะกับเพื่อน ตอนที่ผมเห็นแม่ยิ้ม ตอนที่ผมปีนถึงยอดเขา สิ่งเหล่านี้คือวิญญาณที่จะติดตัวเราไป ลงทุนกับประสบการณ์ครับ ซื้อตั๋วคอนเสิร์ต ซื้อทริปเที่ยว ซื้อคอร์สเรียนทำอาหาร สิ่งของเก่าไปก็เป็นขยะ แต่ความทรงจำยิ่งเก่ายิ่งมีค่า จำไว้นะครับ ชีวิตไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ว่าใครจะรวยเร็วกว่ากัน แต่มันคือการวิ่งมาราธอน ที่ผู้ชนะคือผู้ที่วิ่งไป ชมนกชมไม้ไป และเข้าเส้นชัยด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ด้วยคราบน้ำตา และแล้วก็เดินทางมาถึงบทสุดท้าย บทอำลาของชายแก่คนนี้ ผมมีประโยคสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ เป็นบทสรุปของทุกสิ่งทุกอย่าง ติดตามในตอนจบตอนที่เก้าครับ เราเดินทางมาด้วยกันจนสุดทางแล้วนะครับ เสียงนาฬิกาในห้องผมยังคงเดินต่อไป ติ๊ก ติ๊ก แต่ตอนนี้เสียงของมันไม่น่ากลัวสำหรับผมอีกแล้ว เพราะผมได้ทำหน้าที่สุดท้ายของผมเสร็จสิ้นแล้ว นั่นคือการถ่ายทอดบทเรียนราคาแพงนี้ให้กับพวกคุณ ผมได้ปลดปล่อยความเสียดายของผมออกไปเป็นแสงสว่างนำทางให้คนรุ่นหลัง แม้ผมจะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องเล่าของผมสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนให้ดีขึ้นได้ การมีชีวิตอยู่ของผมก็ไม่สูญเปล่าแล้ว คุณผู้ฟังครับ หลังจากฟังจบแล้ว อย่าเพิ่งเลื่อนไปฟังรายการอื่น ผมขอให้คุณวางโทรศัพท์ลงสักครู่ หลับตา สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันมีความสุขไหม วันนี้ฉันได้ทำสิ่งที่สำคัญจริงๆหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นไปทำซะเดี๋ยวนี้ โทรหาแม่ พิมพ์หาเพื่อน จองตั๋วเที่ยว หรือแค่เดินออกไปสูดอากาศหน้าบ้าน ชีวิตคือของขวัญครับ อย่าลืมแกะกล่องของขวัญนี้ออกมาใช้ อย่าเก็บมันไว้จนหมดอายุเหมือนผม ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนคนแก่อย่างผมจนจบ ขอบคุณที่รับฟังเสียงพร่ำเพ้อของคนที่กำลังจะจากไป ผมขออวยพรให้ทุกท่าน มีชีวิตที่ไร้ซึ่งความเสียดาย ขอให้เมื่อถึงวันสุดท้ายของคุณ คุณจะนอนหลับตาลงด้วยรอยยิ้มมุมปาก แล้วพูดกับตัวเองได้เต็มปากว่า ชีวิตนี้ฉันใช้มันคุ้มค่าแล้ว ลาก่อนครับ และสวัสดี วันใหม่ของพวกคุณทุกคน